อุป่าจ้า ในหม้อก้อยกระใส่ พริก ตำใส่ตะไคร้จ้า ผักอีตู้ ผักคุณตู้ ใส่ผงชูรสลงไปจ้า ใส่น้ำปลาร้า อุหม้อจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกันกับช่องก้อยแก้วชาแนลจ้า พาลงคลองอีกแล้ว มื้อนี้ก้อยพา พ่อใหญ่เพิ่นสิพาพี่น้องมาใส่ด่าง หมายใหม่เด้อจ้า มาเบิ่ง มองใหม่ว่า สิหมานบ่ เปลี่ยน หกขนาด เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นไป หางใส่ด่างก่อน มาคลองใหม่ มันจะคือไหมนี่ นะคะ ย่างไปหาพ่อใหญ่ก่อน
น้อง มีผักแว่น มีผักแว่น เขาไปไล่ตะปุ่นมาเนาะ
ไง
สวัสดีครับ เอาตัว ดักตะปุ่นมาเนาะ ไปครับ บัดนี้สิลงแล้วเด้อครับ กลางด่าง หาปลากินครับ
ผักแว่นอยู่แต่กลางน้ำ ผักบุ้งก็หลาย
ผักบุ้ง เกษตรน้ำ ผักบุ้งก็หลายครับ
เกษตรน้ำ กางไว้ มื้ออื่นเช้าจังสิพากันมายาม สวนยาง น้ำบ่ลึก น้ำบ่อันนั้นเนาะ
ลึกแล้วเนาะ
ลึกบ่
จักจะคิดว่าลึก น่าสิลึก
แม่นตื้นกว่าคลองนั้นบ่
ของเดียวกัน
คลองเดียวกันบ่
เออ
แต่ว่ามันอันนั้นคลองต่อกัน
เอาแบบพุ่นมานะ
อยู่คนละฟากซอย
แต่จักสิมีปลาบ่น้ำไหม
ลองใส่เบิ่ง มื้อเช้าจังมายาม ใส่ไว้ ปลาผักบุ้งงามแท้พ่อ
บุญลา เฮ้ยบักแว่น
ผักแว่นก็อยู่กลางน้ำพุอยู่ในเทิงบกก็ใครแล้ววะ ก็ได้เก็บ
ลองเบิ่งมีปลาบ่ น้องผักบุ้งน่ะ อวบ
เก็บแหน่ บัดแล้วเก็บ
เดี๋ยวเก็บยังไงสิใส่ด่าง
เออ บัดใส่ด่างแล้วเก็บนำเด้อ
เอาพี่น้องใส่ให้ด่างก่อนเด้อ เก็บจังได๋ โอ้น้องผู้ ผักบุ้งงามงาม บอกพี่น้องนะ หัว
ไปใส่ไปไกลปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
มีเอาตรงนี้อะไรเรียกสีมันดี ดักไว้ แม่ปลานะ บอกพี่น้องเนี่ย มื้อนี้ฝนตกก็เลยมีเวลา ฝนตกมื้อนี้ครับ เลยมีเวลา
หมานบ่น้อพี่น้อง สิหมานสิคือบ่ โอ้ ฮ้อนขนาด ฮ้อนเอา ฝากพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก้อยแก้วแชนแนลนี่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้า จ้า พ่อใหญ่เพิ่นกะใส่ด่างแล้วแล้ว บ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นใส่ให้เบิ่ง ย้านมันยาวโพดเนาะจ้ะ กะสิพากันเมือไป เพิ่นว่าสิพาไปลงหนองปลาซิวบ่อ้าย สิได้อยู่บ่ สิได้ไปเบิ่งหนองปลาซิวบ่
ไปเบิ่งหม่องสิไปไล่ปลาซิวครับ
ผักบุ้งก็งามงาม
ผักบุ้งหลาย
ว่าสิมายามอีกบ่เฒ่า สิมายามตอนนี้บ่ จักหน่อยจั่งมายามบ่
ไปไล่ปลาซิวก่อน แล้วก็สิมายามตัวนี้
ยามสองเทื่อเอาบ่ มื้อเช้ามายามอีก
เอามาใส่แล้วแล้วครับ เดี๋ยวมายามตอนเอาไปกินข้าวก่อน มายามเบิ่งก่อน พอได้ไปปิ้ง
พอได้
แล้วก็มื้ออื่นเช้าเฮาค่อยมาใหม่ เฮาค่อยมากู้
เอาเนาะจ้า แล้วแล้วก็สิพาไปเบิ่งคลอง เพิ่นสิไปใส่ด่างปลาซิว แต่ไปเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันบ่คือกะก้อยอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ค่อยมา เพิ่นว่าสิมายามมองตัวนี้ก่อนว่า พอได้เมือปิ้งแลง ปิ้งกินแลงว่าซั่น แล้วค่อยมาเบิ่งมื้ออื่นเช้าอีกเทื่อนึง มายามเบิ่งแล้วจ้า มายามมอง แต่ว่าสิบ่กู้เมือ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเดี๋ยวก้อยสิมายามใหม่
โอ้ย หมู ลงมาบ่ได้บ่
เพิ่นกำลังลงไป ไอ้พงกำลังลงไปยาม พายใส่ซอกไว้ บ่อ้ายก็เอาขึ้นไปตั้งไว้ด้านหลังอ้ายก่อนละวะ มองขาดเด้อ เอาไปขึ้นไปตั้งไว้นะเทิงหลังเจ้าของนะ จ้า จ้า ตั้งไว้หั่นละ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ฝั่ง
ได้อยู่พี่น้อง
ปลาหยังเฒ่า
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บัดตอนเพิ่นขึ้นมาว่าสิหมานหรือบ่หมาน พอได้เมือกินแลงอยู่บ่
ครับ พอดีไอ้ฝนครับ ตกก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเอาขึ้น มาครับ มาเบิ่งกันบัดนี้ อันนี้เพิ่นเก็บผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งกับผักแว่นครับ นี่ครับ
พอได้ปิ้ง
พอได้ปิ้งอยู่ครับ
พอได้ปิ้งได้อุ
โอ้ ได้ยินบ่ครับเสียงฟ้า
ฟ้า
พอได้กินอยู่ครับมื้อนี้นะ
บ่ได้กู้ด่างขึ้นมาน้อยเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังสิไปกู้
เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไปกู้ด่างครับ มื้ออื่นนะ แต่ว่าไอ้รุ่นใหญ่ฝนตกเด้อ <laughs> กระตกด่างผมไปวัด
ฝนสิมา ก้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ตอนนั้น ขึ้นมาจากคลองนะจ๊ะ
ฟ้ามืดเห็นบ่ครับ มันครึ้มหมด
บัดนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว เอาเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ ก้อยกับอ้ายพงก็สิได้ลาไปก่อนเนาะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
สวัสดีจ้า